So you remember the time, see you remember the my side, and just the only one what I should treasure for you.
เอาละครับมาอยู่เกม ARK Survival Evolved เนี่ยนะครับ EP นี้ก็ไปจับสไปโนน้ำแข็งนะครับ โอเค ที่ขี่ผมมีเปล่าเนี่ย มา น่าจะไม่มี โอเค มาไปค้ากัน ปึ๊บ มาสไปโนนะครับ ปึ๊บ โอเค โอเค ได้แล้ว มา พาหนะเอาตัวอะไรดี เอาตัวเดินไปบ้างก็ได้มั้ง เอานี่ไหม สังขยา มาไม่ได้ไปนานแล้ว โอเค หรือเอาทีเล็กดิ เอาเนี้ยไหนๆหยิบมาละ อ่ะบินปึ๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอเคไป มา ปึ๊บปึ๊บโอเค ไปกันเรื่อยๆครับ ตัวเวลเยอะผมเจออยู่ตรง แถวบ้านกลางน้ำอะ โอเค มา ปึ๊บ โอเคไป ปึ๊บ มาไป ตรงนี้ก็มีอ่ะแต่ตัวนี้รู้สึกจะ ตัวนู้นเยอะกว่า ไป มีมังกรเทพอะ มา ปึ๊บ มา โอเค ปึ๊บ โอเคไป ปึ๊บ มา ตัวนี้ damage แรงไหมเดี๋ยวลองเลย ปั๊บ แรงประมาณนึงครับ 3,000อ๋อมีเด็กอ้าวตายเลย โอเค ไป ต้องเลือด 3,500 อัพมั้ง พันนี้เอาอยู่ปะ โอเค ตัวนี้ผมมีครับ แต่เดี๋ยวลอง ดู มา โอเค ให้เลือด 3,500 อัพมาครับเผื่อๆไว้ สไปโนพิทผมมีแล้วครับ โอเค อ้าว มีตัวหนึ่ง มา ปึ๊บ โอเค มา ใกล้ถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมใช้เทเลเบิร์ดจับเลย เลือดมันเยอะ ไม่น่าตาย มา จิกตูดไป มา ปึ๊บ มา หลับไหมสไปโน อ๋อ ไม่หลับ มา โอเค หลับแล้ว สไปโนนี้ต้องเร็วครับ เขาสลบลงโคตรเร็วเลย ไม่มียานี่แทบจะจับยากโคตรจับโคตรยากนะ มา ปึ๊บ โอเค มา สังขยาตามมา โอเค speed เอา 200 จับได้ที่เวล 700 ครับ อุ้ย ดีโล ช้าเลย ตัวอะไรตามมา โอเค ตัวนี้โมเดลเก่าแต่เหมือนจะได้ buff เยอะ เวลาอยู่บนน้ำ โอเค น้ำหนักไปขั้นหนึ่ง แต่ไม่น่าขั้นหนึ่ง เลือดรีโคตรเร็วเลยครับ มา ประมาณนี้ก่อน มา ตามทันไหม โอเค ปึ๊บ มา ปึ๊บ ถ้าเทียบทีเล็กกับสไปโน ผมชอบสไปโนมากกว่า โดยส่วนตัว มา อุ้ย อ๋อ สลบ นี่ครับ ดู ค่าสลบลง เร็วชิบหายเลย มา ปึ๊บ มา กินปลา มา ตามทันไหม โอเค เปิดไปเตะโดนตัวอะไรมา อ๋อ raptor เด็กครับ ตัวนี้แค่วิ่งผ่านตัวเล็กก็โดน damage ครับ แล้วเป่าไม่โดนด้วยโอเค นี่ครับตัวใหญ่กว่าสไปโนปกติเยอะเลย คลิกซ้ายครับเป็นการกัด damage เดิมๆที่ 4,800 คลิกขวาคำราม แต่ทำไมไม่มีเสียงอะ ไม่มีเสียงครับ กด C ไม่มี shift ไม่มี spacebar ไม่มี control ไม่มี มีท่าเดียวครับ โอเค ตัวนี้มันโมเดลเก่าครับยังไม่มียืนสองขาแล้วก็ตบ โอ้ยกดผิด มา ปึ๊บ เลือดขึ้นอย่างเยอะเลย ตอนนี้ damage ไปที่ 25,000 ไปทางไหน กลับไปทางเก่า ไปทางนี้กัน มา โอเค มา ปึ๊บ โอเคไป มาไปกัน ตอนนั้นตัวอะไรนะที่วิ่งมาทางไหน คลิปตัวไหนวะบีเวอร์วะ ไม่ใช่บีเวอร์รู้สึก กวางวะ ไม่ใช่กวางกวางมันต้องบิน เพิ่งอ่านไปเมื่อวานเองลืมซะ ตัวที่มาทางนี้มัน ตัวไหนวะ มา ปึ๊บ โอเคมา โอเค นี่มีมังกรเทพปะ มีครับ มา ปึ๊บ ปล่อยไปก่อนแล้ว มีสีม่วงนี่ตัว โอเคไป มาปึ๊บ โอเค ตรงเรือนี้มีดัมมี่ป่ะ น่าจะไม่มี โอเคไปกันต่อ มา ไป ปึ๊บ เทอรี่ปะที่มา หรือแรดวะ มา น่าจะเทอรี่อะ โอเค มาปึ๊บ เดี๋ยวลองตัวนี้ดูก็ได้ มา มา ปึ๊บมา กลับไปกลับไปกลับไป มากลับไป มา มากลับไปกลับไป ใกล้ตายแล้วมา โอเค โอเคไปกันต่อ มา มาปั๊บโอเค มา ปึ๊บ มาถึงเนี้ย โอ้ยเลยโดดเลยข้ามมาเถอะ มา ปึ๊บ โอเค มา ไปกันเรื่อยๆ น่าจะเทอรี่นะครับที่มาถ้าจำไม่ผิด เพิ่งอ่านไปเมื่อวานเองครับลืมไปแล้ว โอเค มา ปึ๊บ มาไอตัวนี้ก็ยังไม่ได้เอาไปเก็บเลย โอเค มาตอนนี้ damage อยู่ที่ 30,000 นะครับ ปึ๊บ ต่อไป 50,000 มา ปึ๊บ มา เดี๋ยวไปเมืองหิมะ ปึ๊บ โอเค อ่ะ มา ปึ๊บ มาขึ้นนี่ โอเค ปึ๊บวิ่งฝ่าป่าไป วิ่งชนตัวอะไรมา มา ป่าโคตรรกเลย เอาไต่เขาไปเนี่ย มาอ้อมมา มา ปึ๊บ มา ฝ่าป่าไป แต่ตัวนี้วิ่งแล้วต้นไม้ล้มอะ อ่ะขึ้นไม่ได้ อ่ะมานี่ต่อ ปึ๊บโอ้แสบตา <laughs> แสบตาครับไม่ มาถึงบ้านแล้ว โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวอัดยาไป1 ขวดนะ มาตอนนี้เลือดไป2 ล้านละ ที่เหลือ damage กด มา ปึ๊บ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 65,000 โอเค โอเค ไปกัน ปึ๊บ โอ้ยติด มา ปั๊บโอเคไปกันเรื่อยๆครับ มา แรกมา มียูไทนัสเด็กนะ มีคาโนมแข็งนะ มาตัวนี้โตแล้วมา ปั๊บมา มา ไปลงน้ำตกไป ปึ๊บ โอ้ยเจ็บหนัก อ้าวแล้วอ้าว อ้าวอ้าวกระเถนติดอ๋อโอเคออกมาได้ นึกว่าติดบั๊กครับ มา โอเคมา ปึ๊บมา มา ได้ไหมขวด มา มา ว่ายไปตามแม่น้ำอะ อยู่ในน้ำจะเร็วกว่าบนวิ่งบนบกแห้งๆมา โอเค มาถึงเนี้ยโอเคขึ้นละ มา มีทีเล็ก เด็กโอเคปล่อยไป มาแมมมอสมา ตอนนั้นเด็ก มีมังกรหน้าตีไม่โดนปล่อยไป มา โอเคปึ๊บ มา ปึ๊บ โอเคคุย ติด มา ปึ๊บ มา มากลับไป มากลับไป เดี๋ยวไปเขานี้ มาปึ๊บ มาปึ๊บ โอเค รังผึ้ง รังเปล่า มา มีคอนไฟ แล้วผมติด น่าจะเด็ก โอเค ปาเปิบ อุ้ยไม่ทัน มังกรเทพปล่อยไปก่อนแล้ววันนี้ข้าวแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวหมดแมป ปล่อย ติดหิน อ๋อมีอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ โอเค มีคีก้าหรือคาคาไหม อ๋อมีตัวนู้น ชื่ออะไรนะ ของหมอนมังกรเทพครับเอ้ยมีคาคา อ้าวหายไปแล้ว มาคาคาปึ๊บอุ้ยลอย มาเลย มา3 ทีอะ โอเค วาลคิเลีย วาลคีอ่านไปวาลคิเลีย ผมไม่เก่งอังกฤษครับ ถูกมั้ย มา ปึ๊บ ได้ของมาเต็มเลย มา ปึ๊บไปกันต่อ โอ้ยเจ็บหนักอยู่ มาโผล่ตรงไหนอะมาโผล่ตรงนี้ ปึ๊บ มา มากลับไป มากลับไปกลับไป ปั๊บมากลับไป มา โอเค ปึ๊บมาถึงบ้านนี้ครับ โอเค มา ตอนนี้ damage อยู่ที่ 78,000 นะ โอเค มาเต่า เดี๋ยวข้ามไปเกาะเลยครับ แล้วเดี๋ยวไปวิ่งรอบเกาะสักหน่อย มา ไม่ได้ไล่ฆ่าสมโมโดนานนะ ปึ๊บ โอเคถึงเกาะแล้ว มาอ้าว ปึ๊บ มาโดนเด็กไปตัวนึงนะ มาสมโด ไม่ป่องนะ ไม่ป่องไม่กล้ายุ่งอะ ไม่ป่องไม่กล้ายุ่งอะ ไหน ไปไหนหมดวะ อยู่ฝั่งนี้หมดเลยอะ ทีแรกเด็กเต็มเลยอะ มา พวกเสืออะไรไม่ค่อยกล้ายุ่งเลย โอเค ปึ๊บ อัพ มา เดี๋ยวไปลอง damage อีกทีนึงนะครับ อ่ะตอนนี้อยู่ที่ 80,000 ครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันศึกแรกเลยนะครับ อ่ะครับแมตช์แรกครับ Alpha Raptor level 3,000 นวล5ตัว มา เข้ามาครบแล้วมา ปึ๊บ มา ผมลืม test damage ตอนมันอยู่ในน้ำปกติ damage มันจะแรงกว่า เพราะมันจะได้ buff มา ปึ๊บมา ถึงเป็นโมเดลเก่าแต่ตัวเหมือนตัวนี้ก็ได้ buff นะฮะมาตายแล้วหนึ่ง มา ตายสอง ตาย อ๋อเหลือสองตัว มาเหลือตัวเดียวนะครับ โอเค บนโบกไว้ที่นี่ครับ 69,000แต่ถ้าได้ buff อยู่ที่ 80,000 ไหนลองดิ มา แล้วก็เอาเลือดไป เดี๋ยวเพิ่มเลเวลนะครับ มาเดี๋ยวรอ buff หายก่อนนะครับ โอเคอีก2วิ โอเคไม่มี buff ตอนนี้อยู่ที่ 101,000 นะครับ แล้วถ้ามี buff อยู่ที่ 103,000 โอเคครับเดี๋ยวไปเจอแมตช์ที่2กันเลยดีกว่าครับ ครับแมตช์ที่2ครับ Alpha Carno level 5,000ครับจำนวน5ตัว มา โหตีไม่เข้า มานี่มาอยู่ในน้ำเนี่ย มา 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 ไอตัวนั้นไม่ยอมมา มาสไปโนอยู่บนน้ำมันโหดกว่า มา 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 ไอตัวนั้นไม่ยอมมาเลย มา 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 ปึ๊บ โอเค มา มา มาปึ๊บอ้าวไปโดนเด็ก มา easy อ่ะ มา โอเค เลือดรีเต็มแล้วตัวนี้มันรีเลือดเร็วครับ ไปครับเดี๋ยวไปเจอแมตช์ที่3ดีกว่าครับ อ่ะครับแมตช์ที่3ครับอัลฟาเล็กเลเวล 5,000 จำนวน3ตัวครับ มา มาปึ๊บมา มา มา3ตัวนี่โคตรโหดนะครับมา มา มา ลงมาอยู่ในน้ำเนี่ย มา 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 ปึ๊บ โอเคมา มา ปึ๊บ มา มากลับไปกลับไป กลับไปกลับไป มากลับไปกลับไป มากลับไป ปึ๊บ มา อ้าวเลิกตีแล้ว มา มา ปึ๊บมา มา มาปึ๊บ มา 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 มากลับไป มากลับไปกลับไปปึ๊บมากลับไป มา ปึ๊บมากลับไป มา ปึ๊บมากลับไป มากลับไปกลับไปกลับไปปึ๊บ มา ปึ๊บโอเคมากลับไป โอเคมา เนี่ยมันเหลือ6มันอ๋อปลา มีตัวเลือดเหลือ300,000แล้ว อีก2ตัวประมาณ400,000มา มีตัวหนึ่งก็ตายครับ มาตายแล้ว1มา ตาย2ตาย3โอเค อ่ะครับมาสุดท้ายครับ Forest Titan นะครับ เตะมาได้เลเวล500มา มาทำอะไร โอ้ ตกเลย ทำอะไรอะสลบเหรอ อุ้ย อ๋อโอ้ยเจ็บ อ๋อมาใช้กิ่งไม้รัดนะครับมาฆ่าเลย อ๋อมันใช้ต้นไม้รัดผมตกเลย โอเคครับ วันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับสำหรับใครที่ชอบคือกดไลค์กดแชร์กดตามไปใจด้วยครับ สวัสดีครับ